สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ พี่น้องเอ้ย บ่ว่าเด้ บ่ว่าเครือเก่ามาบ่ได้ เขาไถคนปลูกยาง บ่ว่า สิว่าสุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจนเด้อพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มาแล้ว มาแล้ว มาพร้อมกับทีมงานพญาทิพย์ มื้อนี้มีโอกาสได้มาหาพี่หาน้องทั้งจังหวัดร้อยเอ็ด หาหม่องจอดรถซะก่อนพี่น้อง จั่งคุยกันเจรจากัน สวัสดีครับ
หลังบ้านเลย หลังบ้านเลย
ฮอดตะมาฮอดแล้ว ก็คือเก่าเหมือนเดิม มาฮอดแล้ว โอ้ มีการนั่งถ่าโดนเติบตัวนี้แสดงว่า โอ้ย สะพอมันเบิดหลายแล้ว แต่ว่าหังบ่แม่นมีดีกรีหรอกว่าเบิดนี่คือแบบ เบิดนี่คือน้ำดื่มพร้อมกับอิหยังล่ะเขาเอิ้นอิหยัง
หลังบ้านเขากำลังเฮ็ดให้
เกือบคือหลายแท้ เอาสอบมานั่งอยู่ดิ เรียกเอา เอา เด็กน้อยก็มี โอ้ย มีคนเห็นพอดี สวัสดีครับ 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 โอ้ย มาตามคำมั่นสัญญาตามที่เว้ากันไว้ ลืมคักลืมแน่ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี ปอบยำคน
เป็นพวกมึงว่าเลยเว้ย
อิหยัง
มันสิมีเวลาของมันเองตัวว่า
ถูกต้อง
ในที่สุดก็เป็นเวลาที่ตัวว่าไป
ในความรู้สึก ในความรู้สึกนี่ ในสมองเฮากับความรู้สึก เฮาอ่านเบิ่งแต่ละจุดละจุดละจุดแต่ละปองไป สักวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้มาร่วมทีม
มันยังไม่ถึงเวลาตัว
เออ ยังบ่ทันได้ฮอดเวลา เฮาก็ยังเว้าแล้ว
เจอ
แม่ยังไม่ได้แล้ว โอ้โห หลาย เห็นว่า เห็นหน้าเห็นตากันก็มีแต่เอาน้ำใส่ใจจริงกัน
กันว่า กันว่า
มองมาแย่งกันหมดแล้ว เอา บัดนี้ หลังจากนั้นสิมาถาม มีเครื่องคิดเลขบ่
บ่มีบ่
จากโกสุมเข้าสารคามเอาโกสุมสารคามกี่กิโล
40
จากสารคามมาร้อยเอ็ดกี่กิโล
ร้อยเอ็ด
สารคาม37
จากร้อยเอ็ดมาที่เสกี่กิโล
มาจากเราเห็นมาเสียนี่ประมาณ20กว่าโล
สิบ่ซีอยู่บ่ครับ
ใช่
ฮะ
มันมาทัทวัฒน์กันมาครับมันมาใส่
แม่นครับมัตวัดนี่ละก่อนน่ะ
เจ๊เลยหรือว่าออกโลก
40 กว่าโล
สิ
ก่อน
40 กว่าโล
ว่าสู้ฟังเด้อบาดนี่
เปลี่ยนเส้นทางเฉลี่ยเส้นทางคือ
ใกล้กิโลก็จริง แต่ว่าข่อยแล่นบ่ได้80ข่อยแล่นอยู่3เที่ยวข่อยใช้เวลาอยู่4ชั่วโมง
วายข่อยแลนมานี่ข่อยแลนมา60 70
เปลี่ยนรถเท่าไหร่เฮ้ยเอาละท่าน
แต่ว่าข่อยแล่นเส้นนี้บาดเนี่ย
เอาไป
เดี๋ยว จากโกสุม มาย่างตลาด
จ้า
จากย่างตลาดมาบันบอจากบันบอเขาโพนทองโพนทองแรงมันนี่ มันใกล้กว่ากันนะแรงได้แรงร้อยพร้อมมันดีคือจะไหนอ่ะ สิวต้องไป
เสียเสียวเกี่ยวเนื้อหยงมาเมียมาเยี่ยมมันไหวเอา
แล้ว โตเหมียวจังเดียวว่ะ
ลัดไปตายไป สบายดีพี่น้องก้องไฟไฟสูงในแยกเกินงวดก้อนกับจมไฟก็เส้นเดียวมึงเสียอีกได้กูตกมึงเลยมาทำไม
ฟัง
วันนี้ประกาศเช็คหาเพิ่น
ทางไกลกันจริงแต่เราวิ่งได้เป็นร้อย
วิ่งได้เป็นร้อยแล้วมึงข่อยว่าเขาเขาบ้าน
ต้องแรง ไง
แม่น
เขาจะว่าเขาได้จะตื่นเอา
เจอแล้ว
แต่ว่าถ้ามันไกลบนหลังกิโลเนาะโอ้ยปล่อยแม่ก่อนเขาให้จังหวัดออกเส้นบายพาสก็คือเก่าคือเก่าใส่เวลา
คันมันข่อยนอนแต่ว่าข่อยได้จะตื่นแต่เจ็ดเอา
โอ้
แต่ว่าข่อยมาหาจะมุ่ง
ผ่านหอล้ำเทียน
เที่ยงคืนครับ
จะออกไปจากมุ่ง
พอออกพุ่นก็ไปตัดหญ้ามาตัดหญ้ามา
บอถามว่าจะออกจากบ้าน
บ่ได้ว่าออกจากบ้านจะแม่นโทรบอกข่อยอยู่กลางทาง
จากประไทย ออกจากประไทยไปเลยเนี่ย
ออกจากประเทศมาเอา
จากมุ่ง จากมุ่งจากมุ่ง
4 โมงครับ
4 โมงเช้า
4 โมงเช้า4 โมงกว่า
ผู้ออกไปผู้ออกไป2:15
แม่บ่ได้คือว่าได้ออกแล้ว
เนี่ย แรงเท่าไหร่ล่ะมันได้มันจะชั่วโมงเครื่องแรงมาก
เนี่ย
สวัสดีฮะ บ่อยากปากพี่น้องครับถ่ายแยกเตือนที่เก่า
เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่งตามมาทีหลัง
โอเคโอเคเดี๋ยว เขาก็เต้ากันไว้
อีกประมาณสัก20 นาทีพ่อใหญ่เพิ่ง
เต้ากันไว้
เราเรียนเราย่านเงิน
อีก20 นาทีอีก2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
เต้ากันไว้เต้ากันไว้
แค่คิดเลย
ไปต่อ
โอ้ยกินน้ำก็ได้มาหอดแล้วจะฝากว่าสั่นมาซีใส่น้ำเย็นน่ะ
เนี่ยไปเอาน้ำไว้ไม่ได้
โอ้ย
แก้วแก้วนะ
แล้วที่เราคุยกันแล้วกับแจกเอาคนละถุง
มาหอดยังวะว่าสิลากกับเกือบไม่หลายแต้มคนบ่มีผู้ใดอยู่นอกซองไปซองมามันอยู่ข้างหลังก็จะเอาละเอาเกือบก็ได้นี่เพราะนี่มันที่เพราะนี่ก่อน ไปกินเอ้ยจนสิลากเกือบสิว่าสั่นห่วยว่าแล้วขันบ่ฟัง เฮ็ดยังไงเนาะคู่ละ10 บาทเฮายังได้มีกำไรนี่
นี่ ยังขายก็ต้องหัวเรื่องขายขายมาครับเลย นี่ไปขายเงี้ยนี่ ผมต้องตลกอีกคน
ระวัง จังนี้แหละ นี่ละพี่น้องมาพบมาพ้อกันแล้วทั้งทีมงานพญาทิพย์ สิมาคุยกันคุยงานเก่า คุยงานกันบ่คุยงานเก่าคุยงานกันนี่คือหมายความว่าคือโครงการที่เราทำคือการไลฟ์สด เมื่อคืนไม่ได้เจอฮอดตี 3
มาจากไหนโอ้โหเรียนไป
เอ้าก็ไลฟ์สดแพ้วๆครับอันนี้มาลำซิ่งประทะลำเพื่อนนี่ บาดนี้จาก6:30เลยแมวล่าฮอด2 ทุ่มจาก2 ทุ่มยาว โอ้เมื่อยแอแลตี 3เจ้าเบิ่งว่าเจ้านอนจากขวาเนาะเจ้าว่าขอนอนจากชั่วโมงเอา2 โมงครึ่งผมเนี่ย กินข้าวกับแม่ยายแหลมแม่ยายแหลมว่ากู บ่แล้วดอกว่าซั่นก็เลยไป พ่อใหญ่เพิ่งโทรหา อยู่ไสนั่นสิอันอยู่กุสุมแล้วว่าซั่นมื้อโอ้นั่นอยู่อันบ้านแพงแล้วว่าซั่นเอ้าเจ้าสิอย่าฟ้าวไปซื้อข้าวเข้ามาในบ่ไปบ่หนึ่งเขาซั่น มันก็เลยให้เราซื้อข้าวมา ซื้อข้าวเข้ามากินลาบหมู
ครับผม
กินข้าวแล้วจะมาได้เลย
สิบ่กินน้ำอีกซั่น
กินอีกได้คือเก่าคนเฮามันกินอยู่สามคาบคนนี้มันยังครบมื้อ คันมื้อนึงกินคาบเดียวมันก็เป็นธรรมยุทธ์ กินสองคาบก็เป็น ธรรมยัต
ตายไป เอากินน้ำกินข้าวก่อน
เดี๋ยวเนี่ยมีน้ำเย็นบ่ได้ได้นั่น
ไปหาอยู่อีกสองมือมา
โอ้ยไก่โพดเลยมองน้ำกินก็ได้ นี่ว่าไม่เอาน้ำมาให้ก็ได้น้ำมาให้ก็ได้เอาว่าไปยังหากินเองก็ได้
หากินเลยตามสันดานเลย
โอ้ดีอกดีใจได้มาตุ่มมาโฮมกัน
พอดีเราก็มาหากันมันถึงวันมันเลยหัวที่มันบ่มีซีเรียสเลย
แต่จังว่านี่แล้วมาพอกันนะสิแล้ว ได้ละได้แล้วแก้ว ได้แล้ว
กันเหนียววะ
อยู่แบบนี้แล้วก็อยู่จังซี่แหล้วคนมากก็อยู่ที่แหละจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองปานเฮียนเจ้าของ นายห่างก็ใจดีซื้อมาทิ่มไว้ทิ่มไว้ห้ามเดียวจะ
มึงจะมาว่าข่อยมานี่ข่อยสิมาหยัง
ไม่เอา
กล้องเขา
ลืมเขา
ข่อยลืมกล้องเขา ข่อยลืมกล้องเขา แล้วก็ลืมมันนั่น
ลืมมาอีก
อันบอกกันไว้ครับในห่างคนน่ะ
อ๋อ
อยากอาศัยสิน
เออ
โอ้ยคนเมื่อบ้านข่อยขับรถนิ้วข่อยก็ล็อกนี่ล่ะ นิ้วก็ล็อกนี่แม่ก็กำพวกมาได้ไหมเอาแล้วกูเลยว่า ลืมเลยว่าโอ้กูลืมคือพ่อลืมมาทีละเอา
มันไม่ได้หลายไปเลย
โอ้ได้2,500
โอ้ปันใจเลย
คือเงียบ
ใครอยู่เลยผู้คน
มาปั่นกันใส่เฮ้ยมาปั่นกัน
ต้องบ่อยากบอกนะกูเลย
คือเงียบเลยแล้วมาปั่นกันใส่นี่
แปลกเนาะ
ก็เรื่องเงินนี่ บ่อยากบอก
คือบ่อยากบอก
มันโง่ไปมันคือเก่า
บ่เป็นผลเนาะ
โอ้ เมื่อแรงนี่ว่าเลิกแล้วว่าสิไปซีเบียดเอง
อะไร
คุณแล้วทั้งวังสามหมอทั้ง
ไทยอะไรกับไทยกูนู่น
โอ้เรื่องที่เป็นข่อยเครียด
เครียดยัง
บ่เครียดตัวงวดก่อนป้าก็ไปชิดเบ็ดก็แล้วอาจจะป้าที่เบ็ดไปต้มไป
ว่า
ป้าก็ไปยุ่งก้อยไปขาเหมือนไล่เบิด
แค่คือฟังป่าบ่มีเอิ้นเฮาไปแม่
ไปได้ปลากดหน่อยตัวนึง
ปล่อยเลย
ว่าเรากระจ้าชูถอน
มันบ่มีป่านะมันใสมันอ่อนแล้วป่ามันลงไปแล้วป่ามัน
ปลาลูกปลาก็ขึ้นปลาบ่ทอดคน
ป่าบ่แต่ว่ามีหมองนี่คันใกล้ๆนี่กูจะว่าถ้าเราจะไปนั่งคุยกันไปสร้างบรรยากาศชีวิตพร้อมนี่นั่นยังมันคนไปเมื่อนั้นคนไปผู้เดียวคนย่านคนนั่งป่ากำลังกิน
มันก็ว่าไปตรงนั้น
บ่มีนะ
เดี๋ยว
น้ำกำลังขึ้นในแถวนั่งเดี๋ยวนี่
พอดีน้ำยั่งมาไปเมื่อนั้นตอดปุ๊บแห้งโชกมาหนักตึงลากมาลากมาก็สิขึ้นสะพานแล้วขาดปูดโดดลุกปูดโดด
ปลายังคือ
ปลาเข็งโอ้ยปลากวด
เพราะว่ามองน้ำตุน
ขันน้ำตัวแห้งขันน้ำตัวแห้งนี่เขารับประกันได้เลย
เอาว่าบอกไปเพิ่นบ่ไปหอดวันบอกไปเพิ่นบ่ไปหอดวันมองเป็นสะพานอย่างดีน้ำตนโซกอย่างดีเพิ่นบ่ไปก็รู้คือว่าไป
ย่านเนาะ
เขาไปตน
ถามว่าไอ้คิวแล้วสิฮู้
สวัสดีครับทุกคน
อ้าวไม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์เชิดชัชวาน
ครับผมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ศิลปินผู้ไทยครับพี่น้อง
เอาพอดีช่อง
เอาจื้น
จ้า
จะมากับยายทิศ
มันพี่พอดีเดินทางหัวก็มาหอด ช่องของโลกของเผิงมาหอดแล้วเฮ้าช่องของยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL หยุดไว้สักก่อนให้พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมกับสั่นกระดิ่งดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งแล้วก็อย่าขามโฆษณาคลิปนี้เอาไว้สนิทพบกันคลิปต่อไปคลิปเป็นคลิปนั้นพี่น้องจำไว้ติดตามชมคลิปนี้ก้าวเข้ามาสวัสดีจ้า
โอ้ย
<laughs>
ได้จังปีแล้ว